สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คนล่าฝันและเก๋อยู่กันที่ฟาร์มลุงรีนะคะ เรามาด้วยประโยคนี้เลยค่ะ อาชีพเกษตรทำไมทำแล้วดูเหมือนจน แต่จริงๆแล้วไม่จนนะคะทำยังไงให้ไม่จนที่สำคัญจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนและสังคมรอบข้างแบบชุมชนต้องดีขึ้นด้วย เราไปล่าฝันของผู้ชายคนนี้กันค่ะ ลุงรีกับประโยคนี้ค่ะ อยู่กับลุงลีแล้วค่ะ บอกแล้วว่าวันนี้ไม่ธรรมดา สวัสดีลุงลีก่อนละกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้มาเรียกกันลุงอีกแล้ว
ก็ใครๆก็เรียกลุงลีอ่ะจะเรียกน้องลีพี่ลีก็
<laughs> ก็จริงๆ
อยู่คุณชาลี
ครับผมครับจริงๆลุงลีเนี่ยเป็นฉายาในวงการเกษตร
อืม อือหือ
นะฮะก็คือเกิดมาอายุสิบขวบแล้วก็หนวดเต็มงี้แก่เลย
แก่เลย
แก่ <laughs> ไม่มี
น่าจะสมัยนั้นเลย
ยี่สิบเอ็ดก็ส่งเสริมชุมชนแล้วไม่มีชีวิตวัยเด็กแล้ว
เออ
ทำงาน ภาคการส่งเสริมชุมชนทำไส้เดือนทำเลี้ยงสัตว์ปลูกผักต่าง
อ่าฮะทำไมจริงๆแล้วเอาเอาจริงๆนะในในในความรู้สึกของพี่อะเด็กมัณฑนศิลป์อะเขาจะแบบติดติดอาร์ตอาร์ตมีเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงดูแบบ แหวกหรือแปลกไหมสำสำหรับเพื่อนเราถึงถือว่าแปลกไหมอายุแค่นั้นมันควรจะเที่ยวกินเหล้าอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ๆติดติด
อืม
อาร์ตอาร์ตมีเพื่อนฝูงกับมีสมองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันมันต้องแยกเรื่องเราก็ตีดเราก็
อืม อ่าอ่า
art เพื่อนก็เยอะ connection ก็ดี
อ่าอ่าอ่า อ่า
ทักษะเราก็ฝึกมาเราไม่ได้ซื้อมาเราไม่ได้เป็นเองแล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่าง
อ่าฮะ อืม
แต่ทำไมเราถึงไม่ผลิต ทำไมเราถึงผลิตอาหารเองไม่ได้มัน
อืมอืม
เราตั้งคำถามไว้ว่าเราซื้อกินทุกมื้อเลยแล้วบอกเป็นนักออกแบบนักออกแบบออกแบบอาหารของตัวเองยังไม่ได้เลย
อืม เออว่ะ
ออกแบบสุขภาพของตัวเองไม่ได้เลยออกแบบเวลาพักผ่อนของตัวเองไม่ได้เลยออกแบบรูปแบบการรับเงินของตัวเองมาไม่ได้เลยต้องมีคนคอยจ้างต้องมีคนคอยบีฟงานออกแบบอะไรไม่ได้เลย
อ่าฮะ
นี่ก็คือจุดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเนี่ย
อือหือ
เรามัวแต่ฟังคำคนรอบเนี่ย
อืม
เราจะได้ทำไหม
เออใช่คิดแบบนี้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถถามจริงอันเนี้ยพี่พี่รู้แหละตอบมาคงมาหลายทีเซ็งแล้วล่ะแต่อยากรู้
คิดไม่ได้หรอก
อืม
แต่อยากทำ
อือหืออือหือ
ก็ใช้ความใช้อารมณ์เหมือนเดิมอยากทำก็ทำแต่พอใช้อารมณ์มากๆเวลาเราทำธุรกิจเราก็จะรู้สึก
อยากทำก็ทำใช่ไหม
ต้องฝึกเรื่องเหตุผลมากขึ้น
อือหือ
อยากทำแล้วอยากอยู่ต่อไปอยากรอดเดือนนี้อยากรอดเดือนหน้าอยากรอดปีหน้าก็ต้องวางแผน
อือหือ อือหือ
มันก็เริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจเข้าไปในตัวอยากมีลูกน้องแล้วจะดูลูกน้องยังไงอยากมี
อือหือ
partner แล้วจะดูแล partner ยังไง
อือหือ
อยากมี condition ดีๆอยากมีโมเดลอยากทำโมเดลธุรกิจร่วมกับคนอื่น เออเราเป็นเจ้าของธุรกิจนี้จริงๆอ่ะรับรองละเพราะว่าเราสร้างมันตั้งแต่มีต้นไผ่กอเดียว
อือหือ อือหือ
ไม่มีคนช่วยสักคน
อือหือพี่งั้นพี่ถามนี้เคยเป็นพนักงานออฟฟิศไหม
เคย
ทำงานแบบคนอื่นเขาไหมเข้าแปดโมงเลิกตอนเย็น
เข้า ใช่เบื่อรถติดด้วย
อ่า
เจ้าของออฟฟิศก็เคย
อ่าเจ้าของออฟฟิศก็ก็เคยทำ
เคย <laughs> ก็ทำเป็น
เออทำอะไรเจ้าของออฟฟิศเนี่ย
design consult ก็เป็นเจ้าของออฟฟิศงานออกแบบเราก็เป็นนักออกแบบที่ไม่ได้เก่งอะไรมากคนหนึ่ง
อืม อืม
แต่พอเรามาทำในอยู่ในวงการเกษตรฝีมือเราที่ไม่ได้ดี เลิศอะไรเนี่ยก็กลับมีคุณค่าเราก็เลือกที่ยืนให้ตัวเองว่าเออถ้า คุณค่าของงานออกแบบเนี่ยเปลี่ยนจากตรงนั้นไม่มีค่ามาอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นของจำเป็นขึ้นมาแต่ไม่ได้แปลว่างานเราห่วยนะแต่ว่าเราเลือกที่ยืนให้งานของตัวเองว่าเราชอบงานแบบเนี้ยเราควรจะแนวเกษตรอีโคหรือว่าที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม อืม
มันมาอยู่ตรงนี้มันมีคุณค่ามาก
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งเล็กๆเราก็มาตกผลึกทีหลังว่าเออ
อืม
เงินได้ไหมได้เดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนสบายใจไหมสบายใจมาก
อืม อืมอืม
งั้นก็เลือกเอาแล้วกันว่าชีวิตเนี้ยจะจะอยากได้อะไรอยาก
จะอยากเป็นแบบไหน
ชอบออกแบบแต่ไม่ชอบออกแบบทุกวัน
อ่า อา
ชอบ่ทำอาหารแต่ก็ไม่ชอบทำทุกวันแล้วก็ไม่ชอบตามตามใครสั่ง
อ่ามันก็ไม่ตรง
เอาแล้วชีวิตนี้อยู่ยากแล้ว
ไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์เราที่เราชอบถูกปะ
<laughs> จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผมหรอก
อ่า
ทุกคนนั่นแหละถ้าเขาเลือกได้ก็คงไม่อยากให้มีใครมาสั่งนะครับแต่อย่างเราเนี่ย
อืม อืม
ไม่ชอบให้ใครสั่งไม่ชอบรถติด
อืม อืม
โอ้ชีวิตผมนี่น่าจะมีปัญหาหางานยากแต่แล้วเราก็เราก็ในเมื่อเราเป็นทุกอย่างมาแล้วยืนจุดนั้นมาแล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะสร้างอะไรด้วยตัวเองเราก็อยากจะลอง
อืม อืม วันที่ห้าปีที่แล้วตัดสินใจทำฟาร์มลุงลีเนี่ย
อืม
ตอนนั้นมีเงินเก็บไหม
ไม่เห็นต้องมีเลยก็ทำควบคู่กับงานประจำ
อ๋อก็ก็ทำคู่กันไปใช่ไหมไม่ใช่ตัดสินใจออกจากงานประจำปุ๊บ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ทำควบคู่อยู่แต่ไม่มีใครรู้
เอาเหรอนี่อย่าบอกนะว่ายังแบบรับงานออกแบบอยู่อะไรอย่างงี้ปั้นหม้ออะไรอย่างงี้เหรอ
ยิ่งกว่ารับอีก ปั้นหม้อเราเปลี่ยนจากปั้นหม้อเราก็ขึ้นรูป ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปสามมิติเราจะไปโง่ปั้นโง่ทำไมเราก็รับงานออกแบบจานสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะแวร์สำหรับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะแล้วก็เป็นธุรกิจเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นทั้ง โอ อี เอ็ม แล้วก็ทำไปเถอะเงินมันเข้าบ้านมาจากหลายๆทาง
โอ
เราเราออกแบบเกษต้รเป็นเรามีต้นไม้จะรับจัด landscape จัดสวนปุ๋ยก็มี
อ๋อ
อ่ะแล้วมันต่างจากดีไซเนอร์ตรงไหน
ไม่ต่างไม่ต่าง
แล้วเป็นดีไซเนอร์ที่มี ingredient ที่ผลิตขึ้นได้ด้วยตัวเองแล้วรู้จัก gardener network ทั้งหมด แล้วมันไม่ดียังไง
เออ นี่ไม่ใช่ แหม มาถึงเป็นดูดูเป็นฟาร์มเห็นนะเริ่มเฉลยแล้วเริ่มเฉลยแล้ว
อ้าวเริ่มเฉลยละเริ่มเฉลยแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันพลิกชีวิตวัยรุ่นจบมหาศิลป์พลิกชีวิตมาทำเกษตรไม่มีผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนประหลาดไม่ได้แปลกไม่ได้เก่งด้วยแต่แค่ทำไม่หยุดทำไม่เลิกและขยันกว่าคนอื่นประมาณสี่เท่า
เออไม่ได้เปลี่ยน อืมอืมอืม อ่าทำงานเยอะแค่ไหนอ่ะ
เยอะเท่าไหร่ก็ได้ชอบทำชอบเหนื่อยชอบสนุกมีความสุขกับงานทำยันอีกสองวันนอนก็ได้แต่อยากพักต้องได้พัก
อ๋อต้องอารมณ์นั้นใช่ไหม
ก็ถ้ามันหา passion หาในงานไม่เจอหาความรักในงานไม่เจอ มันก็เป็นเครื่องมือทำตามฝันคนอื่นนะพี่
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งตัวเองเจอตัวเองแต่ว่า เรากล้าให้ กล้าให้เวลากับฝันตัวเองหน่อย
อืม
คืออย่าไปสกัดฝันตัวเองมาก
อือหือ
ไอ้ที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับไอ้ที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกัน
อือหือ
แต่พอมันเป็นไปแล้วมันก็คือการพิสูจน์
บางคนเขามีฝันเนาะแต่ไอ้ฝันบางทีมันเลี้ยงไม่ได้มัน cover ไม่ได้เราสามารถไปสองขาได้ใช่ไหมหมายถึงว่าเราก็ยังต้องมีงานประจำที่ support ได้แล้วก็ทำฝันไปได้ด้วยคู่กัน
อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งแต่การ
อืม
one way ticket
อืม
เพราะนั้นผมบอกว่า ผมบอกว่าฝันแล้วมันไปไม่ได้ไปมากี่ครั้ง
อืมคือถ้ามันไปไม่ถึงกลับมาใหม่แล้วก็ไปอีก
ไปอีก
ไปแล้วไปอีกได้
ไปอีกจนกว่าจะได้อะ
เออ
แล้วมันจะไม่ได้ได้ยังไง
เราทำเราใช้เราใช้แบบหลาย ticket หลายรอบของเราแบบเนี้ยกับฟาร์มลุงลีเริ่มต้นยังไงบ้าง
ส่วนตัวในวิธีของผมนะครับผมใช้วิธีทำควบคู่
อืม อืม
ไปพร้อมๆกันจนมันรู้สึกว่ามันเบียดเบียนงานหลักเราก็คุยกับงานหลักว่าเราขอเป็นฟรีแลนซ์
อืม อืม
ต่อจากนั้น
อืม
เราก็ค่อยๆจากฟรีแลนซ์ก็เป็น ฟรีแลนซ์มากๆก็คือรับเป็น job ก็ยังมีงานมีอะไรทำอยู่ตลอด
อ่าฮะ
นะครับทีนี้ เราก็มาดูว่าไอ้โมเดลที่เราออกมาทำเนี่ยมัน ตอบโจทย์ทางความสุขด้วยตอบโจทย์ทางการเงินด้วย
อืม
มันก็จะเป็นความฝันที่ ถูกวางแผน
อ่าถูกวางแผนโอเค
ถ้าเป็นความฝันที่ไม่วางแผนเนี่ย อาจจะจะเรียกว่า มันไม่ไม่ไม่ใช่ฝันเนี่ยถ้างั้น
อ่า
ถ้าฝันจริงๆมันต้อง คิด ถี่ถ้วนละเอียดแล้วต้องไปให้ได้มันต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นอยู่นั้นแน่ๆ
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
ของผมเนี่ย <coughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยเกษตรทำอะไรได้บ้างไม่รู้จักเห็ด ไม่รู้จักเลยรู้จักแก่ไส้เดือนผมบอกว่าอยากมีบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขโอ้โหแม่งฝันกว้างจังอะ
อืม อืม
อยากมีบั้นปลายชีวิตที่มีความสุข แค่นั้น
อืม
ทำยังไงก็ได้
อืม
อ่าทำเกษตรได้ทำออกแบบเหมือนเดิม
อืม
ทำเกษตรได้ทำอาหารเหมือนเดิมโหโคตรมีความสุขเลย
อืม อืม
แต่สามอย่างนี้เป็นธุรกิจเดียวกัน
อืม
เราก็ออกแบบ
ให้มันให้มันอยู่ได้
สิ่งที่เรา ใช่
อืม
เอาผมจะบอกเงินเข้าห้าทางของผมก่อน
อืมอืม
อยากทำฟาร์มลุงลี ฟาร์มลุงลีมีผลิตผล ขายผลิตผลถูกไหม
อือหือ
ฟาร์มลุงลีอยากให้คนรู้ว่าผลิตผลดีเปิดเวิร์กช็อปให้คนมาทำผลิตผล
อืม
ฟาร์มลุงลีไม่ต้องจ้างคนดูแลฟาร์ม ใช้คนที่อยากสนใจที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยดูแลฟาร์ม
อือหือ
การันตีทุกเดือนทุกอาทิตย์ว่าผลผลิตคิดแบบนี้
อือหือ
ฟาร์มลุงลีคือ นักจัดเวิร์กช็อปเกษตร
อือหือ
ฝันฝันคืออยากมีบั้นปลายชีวิตที่มีความสุข
ฝัน อยากมีบ้านปลายชีวิตที่ดีโอเค
ทำดินทำต้นทางเองได้ทำปุ๋ยเองได้
ทำดิน ทำต้นทางอ่ะ
ได้สอนคนอื่น
ได้สองคนอื่น
ได้มีเครือข่าย
ได้มีเครือข่าย
พอมีเครือข่ายก็มีผลผลิตต่างๆเชื่อมโยงมิติต่างๆเข้าด้วยกัน
มีผลผลิตอืม อ่าฮะ
เราหาคนที่มีฝันเดียวกับเราเราไม่ได้วิ่งไปหายัดเยียดฝันเราให้คนที่มีฝันต่างจากเรา
อืม
เพราะนั้นฝันจะถูกแรงบวกปะทะปะทะ
อือหือ อืม
ปะทะให้ฝันมันใหญ่ขึ้นยิ่งอยู่ใกล้คนที่มี passion เดียวกับเรา มันจะยิ่ง
อืม ใหญ่ขึ้น
ก่อ ก้อนมหึมาของ passion ทำให้ ไม่ค่อยจะมีขัดใครขัดกันมาก ก็จะพากันส่งเสริมกันส่งเสริมกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อืม อืม อืมอืมอ่ะพูดไปก็ไม่เห็นภาพเขาบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปดูให้ลุงลีพาไปดูฟาร์มลุงลีกันค่ะ
นั่นเอง ครับเดี๋ยวไป
ไป
survey รอบๆกัน
ลุงลีจะพาทัวร์ฟาร์มเวลาใครมาต้องเป็นทัวร์ก่อนใช่ไหม
<laughs> พามาเล่น
พามาเล่น
มูลวัว
พามาเล่นขี้ลุงลีบอก
ใช่
ทำอะไรอ่ะเนี่ย
แช่ขี้วัว
ใช่ไหมอยากช่วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปแบบไม่ค่อยอยากจะทำแล้วเพราะว่าโอ้ดูใช้ที่เยอะเนาะ
อืมใช่
แต่ถ้าเป็นคนที่เขา ยังไงมีพื้นที่เยอะๆเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม
ใช้วงซีเมนต์สามวงแช่น้ำทิ้งไว้สามวัน
แช่น้ำทิ้งไว้สามวัน
ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำหนึ่งวันแต่งกลิ่นจุลินทรีย์เอาเมือกไส้เดือนเนี่ยมาทำให้บ้านไส้เดือนพร้อมก็ไปรู้เนาะว่าไส้เดือนมันชอบแบบนี้ไส้เดือน
เอาไว้ตรงนี้ อันนี้ใช่ไหม มันก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เราจะเลี้ยงในนี้ก็ได้แต่ว่ามันเปลืองที่
อ๋อ
เราก็เลยเลี้ยงแบบซ้อนๆๆๆกันเป็นภาชนะ
ซ้อนกันเป็นชั้นๆแต่อันนี้คือเตรียมอาหารของมัน
ใช่ นี่คือเตรียมอาหารครับ
ลุงลีถามจริงไอไอ ข้อไอข้อมูลความรู้พวกเนี้ย เราต้องแบบใช้เวลานานไหมกว่าจะรู้
จริงๆเรารู้ทีละน้อยเราก็ค่อยๆรู้ละเอียดขึ้นเราไม่ได้รู้แบบ
อือฮึ
complete เรารู้แบบ skim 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 ไปเรื่อยๆแล้วเราก็
อ่าอ่าอ่าค่อยๆเก็บ
ใช่เราก็รู้ขึ้นทีละนิดเจอคนที่เก่งกว่าเราก็ถามเขา
อือฮึ
นะครับแล้วเราก็ เราก็คิดในแบบที่มันเหมาะสำหรับเราเรามีที่น้อยเรามีเวลาน้อยแล้วเราต้องเลี้ยงแบบไหน
อือฮึ อือฮึ
เราก็ไม่ต้องไปเลียนแบบทุกคนเราก็เลือกแต่ข้อดีของคนอื่นมาทีนี้
อืม อืม
บ้านเรามันไม่มีที่
ใช่บ้านเรามันไม่มีที่
เราก็เลี้ยงกระบะ
มันน้อย
ก็ได้ กระบะก็
กระบะหลักการเดียวกันไหมลุงลีต้องแบ่งแบบหมัก เนี่ย
ไม่ต้องแล้วอันนี้คือเอาอาหารเขาขึ้นมาเลยทีนี้จำนวนเยอะจำนวนน้อยอยู่ที่ว่าเราใช้ปุ๋ยแค่ไหน
ไม่ต้องแล้ว อ๋อ จ้ะ อือหือ
นะครับถ้าไม่มีกระบะอะไรเราก็ใช้กระมังเจาะรูง่ายๆ
อืมอืมอืม อันนี้แบบทันสมัยหน่อย
อันนี้ก็เป็นกระบะ
กระบะ
ที่ผลิตโดยเราเองก็จะมีชื่อเรา ทำ fitting เห็นไหมครับตะกี้ต้องเอามีไม้รองแล้วเราล้วงเข้าไปจัดการไม่ได้
อ๋อ อ่า อ่าแต่อันนี้เป็น
อันนี้เราจะเติมผักเติมอะไรก็ได้อันนี้ผมจะเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์ indoor
อ่ามันมีกี่พัน
ที่เลี้ยงอยู่สักสี่สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์
อันนี้จะเป็นลายเสือเรียก tiger worm ก็จะเป็นพันธุ์ indoor
พันธุ์ indoor คือ
ตัวไม่ใหญ่มาก
อย่างนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้ตัวมันเยอะมาก สามพัน ตัวหนึ่งกิโลเราก็เน้นเป็นอาหารสัตว์ก็ได้แล้วก็ทำปุ๋ยก็ได้พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่
อ่า ที่
multifunction ครับเหมาะสำหรับคนแรกเริ่มเลี้ยงก็จะไม่ตายอึดมาถ้าใครทำพันธุ์นี้ตายก็ไม่ต้องเลี้ยงละ
อืม อ่ามันมันจะอึด นั่นไงจบข่าว
ไม่ต้องเลี้ยงตัวอะไรอีกแล้วลูกก็ตาย
ก็คือปุ๋ยเอาไปลงต้นไม้ตัวมันเอาไปเป็นอาหารสัตว์อืม
เป็นอาหารสัตว์ได้ นี่ฮะพื้นที่อย่างเงี้ยผลิตปุ๋ยได้แปดร้อยกิโล
อ่ะ พื้นที่แค่เนี้ยนะเฮ้ย
เพราะนั้นเอเราอยู่กรุงเทพเราโลจิสติกดีกว่าคนอื่นเราส่งไปมาหาสู่ส่งของหรือคนมารับของง่ายเพราะนั้นการที่เราจะทำ
อืม อืมอืม
เป็นฟาร์มไส้เดือนในกรุงเทพมันก็เหมาะเพราะว่าไส้เดือนนิยมเลี้ยงเป็นแนวตั้ง
เป็นแนวตั้งอะอันนี้หนึ่งสายพันธุ์และลายเสือมีลุงลีมีอย่างอื่นด้วยไหม
ที่เราไปดูตอนแรกเนี่ยเป็นแอฟริกัน
อ่าฮะ
พันธุ์ที่ตัวใหญ่หน่อย
ที่ว่าตัวใหญ่ๆใช่ป่ะเมื่อกี้เราไม่ได้ดูตัวเนาะ
ใช่ผมคัดแยกไว้ให้แล้วเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อป่ะ ลุงลีทำไมระหว่างเดินพาไปดูหนอนอีกพันหนึ่งเอ้ยไส้เดือนอีกพันหนึ่งมันมีกุ้งด้วยอ่ะ
<laughs> ก็ตะเกียบที่บอกว่าให้เป็นเหยื่อสัตว์เนี่ยเราก็ให้ขุนแม่กุ้ง
อ่า
ให้แข็งแรงอ้าวเลี้ยงไส้เดือนแล้วเป็นฟาร์มกุ้งได้ไง
เออ
แล้วถ้าเป็นฟาร์มกุ้งที่แข็งแรงมี concept ขนาดนี้ขายได้ไหม
ได้สิ
แล้วมีบ่อมีลูกฟาร์มทำลูกกุ้งได้เองมี feed อาหารไส้เดือนทำไส้เดือนอัดเม็ดทำไส้เดือนปรับสภาพน้ำทำไส้เดือนเข้าเครื่องกระจายปุ๋ย
เออ
auto ไปปรับค่าน้ำเขียวไปปรับค่า พี เอช ไปสร้างแพลงก์ตอนบูม อ้าว
เออ
ธุรกิจไส้เดือนมัน แตกลายออกไปละ
ใช่
เพราะนั้นเราก็เริ่มทำลายเงื่อนไขของคนเมืองว่าไม่มีที่ไม่มีที่เลี้ยงแนวตั้งสิโอ้ยไม่มีเวลาไม่มีเวลาให้มันทำงานอัตโนมัติสิโอ้ยไม่มีทุน
อืม ไม่มีเวลา อ่ะ
ก็เลือกอันที่มันปรับไปเลี้ยงไส้เดือนก็ได้นี่ก็ได้ก็ไม่ต้องตัดสินใจเครียด
เออเออเออ อ่า
ไม่มีที่ไม่มีเวลาไม่มีทุน แต่ไม่มีฝันเนี่ยผมช่วยไม่ได้
อ่า มีต้องมีใจด้วยนะนิดนิด อ่ะ
อ้าวถึงเวลาพักเที่ยงแล้วครับ
พักเที่ยง <laughs> ใครกินลุงลีจะกินเหรออันนี้มันพันธุ์ไหนเนี่ยไม่เคย
แต่ก็เคยทำคุกกี้ไส้เดือนอันนี้พันธุ์แอฟริกันมันเนื้อมันเยอะ
กี้ไส้เดือนรสชาติเป็นไง
คุกกี้
เป็นไงบ้าง
ต้องเสียงไทย
ไม่ต้องเสี่ยงทายเราไม่เสี่ยงทาย
<laughs> คุกกี้ไส้เดือน
ไม่ใช่แล้ว
คุกกี้ไส้เดือน
กินกินเองจริงๆปะตอนทำอ่ะ
ก็มีคนอยากกินอยากเล่นอยากลองนะ
แล้วเป็นไง
ก็ไม่มีรสอะไรก็คือโปรตีนก็คือโปรตีน
เออ ก็โปรตีนใช่ไหมคือเขาก็มันก็เหมือนเนื้อสัตว์อะแหละ
ก็จะมีพันธุ์นี้แล้วก็จะมีอีกพันธุ์สุดท้ายก็จะ
อืม
มีกลิ่นหอมด้วย
อ๋อเหรอไส้เดือนมีกลิ่นหอมเหรอ
ครับในอนาคตมีความคิดมีความฝันว่าไส้เดือนจะแต้มสิวได้ด้วย
จริงเหรอถึงตอนนั้นบอกนะจะมาซื้อคนแรกเลยอันนี้ถือว่าตัวโตสุดปลาลุงลีอันนี้เอาเข้าไปทำอะไรอ่ะ
จะลองใช่ไหม ตอนนี้เป็นพันธุ์ที่ตัวโตสุดแต่ยังแพ้พันธุ์ไทยพันธุ์เนี้ยเอาไว้ทำปุ๋ยเอาไว้ผลิตปุ๋ยโดยเฉพาะชื่อพันธุ์ African Night Crawler หนีออกจากบ้านในเวลากลางคืน
อืม อืม หลักๆของการทำไอเนี่ยไอเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย คือปุ๋ยเป็นหลักหรือขายตัวมันเป็นหลักพี่อยากรู้มานานแล้ว
อืมแล้วแต่แล้วแต่เราจะวางการตลาดนั้นยังไง
อ๋อ
ถ้าเราอยากเน้นขายตัวเราก็ต้องดูว่าช่วงไหนเราจะมีตัวไส้เดือนเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นขายปุ๋ยเราก็คงไม่ได้ขายตัวมันเพราะเราจะไม่มีตัวมันมาผลิตปุ๋ย
อืม อืม
ใช่
อันนี้คืออันนี้คือพันธุ์พันธุ์แอฟริกัน
ใช่
อ่าแล้วพันธุ์ไทยอ่ะอยากเห็น
ครับผม พันธุ์ไทยเนี่ย มันก็กองกองอยู่ตามใบไม้
อ๋อตามต้นไม้ที่เราเลี้ยง
เรายังไม่ได้เลี้ยงแต่ว่า เราพูดผ่านเทปนี้เลยว่า
อืม
อีกไม่เกินเดือนหนึ่ง
อือ
เราจะเปิดตัวไส้เดือนพันธุ์ไทย
เฮ้ย
ชื่อ ขี้ตาแร่ Night Color ขี้ตาแร่คือมันชื่อขี้ตาแร่
อืม
แต่เราอาจจะออกเสียงว่าขี้ตาแหล่
เออให้มันดูฝรั่งหน่อยอินเตอร์นิดนึงญี่ปุ่นอ่าอ่าเอาไปทำอะไรเอามันไปทำอะไร
ญี่ปุ่น เอามันไปเปิดตลาดการตกปลาซึ่งมันมีอยู่แล้วตลาดนี้แต่เราจะเปิดให้คนทั่วไปเข้าใจมุมมองของมิติไส้เดือนตกปลาที่ทันสมัยยิ่งขึ้นเพราะบางทีหาไม่ได้หาไม่ได้ทำยังไงครับ
อ๋อ อ่าฮะปลา อืม
ผมเปิดแรกเลย
อืม
เอาไส้เดือนที่บ้านไม่ต้องซื้อนะครับคุณป้าอยากเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยเอาไส้เดือนดินที่บ้านที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยมาแลกกัน
อืม
สองต่อหนึ่งไหม
สองต่อหนึ่ง
ของคุณสองตัวของฉันตัวหนึ่งของคุณสองโลของฉันหนึ่งโล
อ่า เออ
ส่วนต่างเอาไป ทำการตลาดอันใหม่
อ่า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 
เมื่อคนรู้ว่าไส้เดือนมีค่า
อืม
จะเอาสารเคมีลงไปในดินให้ไม่เกิดไส้เดือนไหม
ไม่
คุณก็จะเอาทำยังไงก็ได้บำรุงที่บ้านให้มันเกิดไส้เดือน
ใช่
นิเวศองค์รวม ก็เกิดประโยชน์
อืม
เกิดโมเดลธุรกิจเกิดการ เชนต่างๆที่เป็นตุ่มต่างๆในสังคมทำงานร่วมกันผมไม่ได้ทำงานคนเดียวผมไม่ได้รวยคนเดียวด้วยผมรวยคนชาวบ้านรวยผมรวยป้ารวยผมรวยลุงรวยสิ่งสิ่งนี้ที่เราคุยกันเล่นอยู่ยังไม่เกิดขึ้นเลย
อืม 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 อืม
นะครับแต่ อีกแป๊บเดียวเนี่ยผมจะทำมันขึ้นมาไส้เดือนไทยเคยมีค่าไหมครับ
อืม อืม
แล้วถ้ามี
เห็นแล้วแหย่งด้วย
ถ้ามี community ที่เป็น fishing มีอุปกรณ์มีเข้ามาสนับสนุนมีเบ็ดตกปลารุ่นใหม่มาให้ทดลองกับไส้เดือนพันธุ์นี้นี้นี้
อืม อืมอืม
เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมทำทุกอย่างเพื่อให้ไอ้ตรงนี้ไปต่อได้
อืม
คราวนี้ผมก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เกิดตลาดใหม่
อืม
เพื่อ แสดงออกว่าเฮ้ยถ้ามันมีความคิดสร้างสรรค์มีความฝันมีกำลังมี partner ที่ดีมีความเข้าใจเรื่องของ องค์รวมของธุรกิจว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างไม่ใช่ว่ารวยคนเดียว
อืม
แบบนี้ผมบอกว่าคุณจะทำอีกกี่ร้อยโปรเจกต์มันก็ทำสำเร็จ
อืม อืมตอนทำแรกๆเวลามีแบบมีคนมีอุปสรรคมันต้องมีอยู่แล้วแหละในในมันไม่สวยหรูมันไม่มาเป็นฟาร์มลุงลีที่ใครๆก็มาใครๆก็อยากสัมภาษณ์นี้หรอก
มีแน่นอน ใช่
แรกๆเนี่ยเขาผ่านมันยังไงอ่ะ
จริงๆคำนี้ชัด คือถ้าเราทำมาก
อืม
และคิดมาก
อืม
มันจะสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าเราทำมากคิดน้อยไม่แน่
อืม
หรือถ้าคิดมากทำน้อย ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืม
ถ้าคิดมากด้วยทำมากด้วยผมเชื่อนะคนขยันทุกคนและคนตั้งใจทุกคนทำสำเร็จแน่นอน
อืมใช่
คือถ้าคุณทำให้ตัวคุณเองตื่นเต้นไม่ได้คุณอย่าไปหวังว่าจะทำให้คนอื่นตื่นเต้นแล้วมาซื้อของคุณเลย
อืม อืม
นะครับ หาความสุขในงานให้เจอแล้วเติมไฟตัวเองให้ได้ผมก็ อาจจะอยากไปเที่ยวพักผ่อน
อืม
ตกปลาดื่มสังสรรค์อะไรกับเพื่อนแต่มันก็ได้งานด้วยแล้วมันก็เป็นการตลาดในตัว
บ้าง อ่า อืม มันคิดแล้วมันสุขสว่างในตาเนาะเวลาลุงลีพูดอ่ะเออแล้วมันเหมือนแบบ
มัน
เฮ้ยยังไงกูต้องทำอ่ะแล้วเชื่อมั่นว่าต้องทำได้แล้วเผลอๆนี้จะเป็นอีกโปรเจกต์ที่เราได้มาคุยแต่เสียดายนะเวลาหมดได้ค่ะขอบคุณมากค่ะลุงลีขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ แรงบันดาลใจนะฮะบางทีมันไม่ได้เข้มข้นมาก แรงบันดาลใจแรกๆเนี่ยอาจจะเกิดจากความ ไม่อยากไปเจอรถติดไม่อยากไปเจอการเบียดเสียดไม่อยากไปแข่งขันกัน และจากแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็เริ่มขยับมาเป็น เป็น passion ที่เข้มข้นยิ่งขึ้นโดยที่ว่า แล้วเราจะไปหาสิ่งสิ่งนั้นยังไงเราจะเติมแรงบันดาลใจด้วยคนที่ทำคล้ายๆเรา มาก่อนแล้วเราศึกษาชีวิตเขา แล้วเราลองทำตามบางอย่าง โดยไม่รู้ตัวว่า เออไอสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย <coughs> มันจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของเรา มีไส้เดือน พอเราเลี้ยงไส้เดือน เราเกิดผลผลิตเราเราเอาผลผลิตไปใช้ต่ออย่างไร แล้ว แปลจากขยะให้กลายเป็นเงินได้อย่างไร ตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นแรงบันดาลใจมันเริ่มเป็นวิสัยทัศน์ที่ พัฒนามาให้กลายเป็นธุรกิจครับ คติของผมคือไอ้หมัดมวย เราต่อยไปร้อยหมัด เราต่อยเข้าสองหมัดเนี่ย ก็เก่งละ เพราะนั้น สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารคือผมชื่นชมคน ขยัน และเป็นคนดี ผมไม่ค่อยได้ชื่นชมคนรวยมากนัก เพราะว่ามันอาจจะเรียบง่ายเกินไปแต่ถ้าเกิด เป็นคนขยันด้วยและเป็นคนดีด้วยเนี่ยความรวยมันจะตามมาเอง สิ่งที่เราทำได้เลยตอนนี้คือเราเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ ห่างไกลจาก ทัศนคติที่ไม่ดี เวลาเราอยู่กับคนที่มีความฝันด้วยกันเนี่ยมันก็จะเกิดพลังบวกที่ส่งต่อส่งต่อขึ้นไปให้เราอยากจะทำอะไรต่างๆให้มัน สำเร็จเราอยากจะทำอะไรต่างๆที่มันมีความสุขเพราะนั้นอยากให้ ให้สร้าง แรงบันดาลใจให้ตัวเองได้ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้ใครมาสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเราหมั่นเติมหาสิ่งที่เรารู้ว่าเราต้องต้องเดินไปตรงไหนแล้วสิ่งนั้นมันจะทำให้เรามีกำลังมีพละกำลังที่จะทำสิ่งที่เป็นฝันของเราถ้าเราฝัน ไม่แรงพอเราก็จะเป็นเครื่องมือในการทำฝันให้กับคนอื่น
อือหือ
แล้วบอกเป็นนักออกแบบนักออกแบบออกแบบอาหารของตัวเองยังไม่ได้เลยออกแบบอะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเนี่ย
อือหือ
เราจะได้ทำไหมเรากล้าให้ กล้าให้เวลากับฝันตัวเองหน่อย
อืม
คืออย่าไปสกัดฝันตัวเองมาก
ต้องลงมือทำ <laughs> และเหมือนที่ลุงรีบอกเอาไว้ค่ะ คุณค่าเกิดจากการลงมือทำยิ่งทำมากเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากเท่านั้น แต่ถ้าไม่ลงมือทำเลย ไม่มีทางถึงเส้นทางฝันแน่นอนค่ะ หวังว่าวันนี้คนล่าฝันจะสามารถเติมพลังชีวิตความคิดและแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อีกครั้งหนึ่ง เก๋คนล่าฝันและฟาร์มลุงรี ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราต้องลงมือทำ และเวลาทำ ต้องจับไส้เดือนด้วย โลหลายตังค์อะเนี่ยขอบอก
ผมไม่ปฏิเสธเลยนะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ใช้เงิน เงินสำคัญ อะไรที่ใช้เงินซื้อได้ซื้อให้หมด แต่อะไรที่ใช้เงินซื้อไม่ได้อย่าไปซื้อ เขาไม่รู้หรอกว่าอะไรคืองานออกแบบอะไรแต่ถ้าอันนี้มันทำให้ชีวิตคนเราดีขึ้น
อืมอืม ง่ายขึ้น
มันถือว่าเป็นงานออกแบบ
เออเป็นช่วงเวลาที่ทำรายการแล้วโคตรมีความสุขเลยชอบเวลาคนตาสุกสกาวเนี่ย เฮ้ยนึกว่าไข่เป็ดอ๋อนี่ไง ไม่ใช่นี่ไปติ
ไข่ปอ
เออดีเนาะมาฟาร์มนี้เล่นตลกด้วยมีสัตว์โชว์ด้วยจ้า